ทีมชาติลาว U22 ประเดิมสนามฟุตบอลชายซีเกม 2025 ไม่สวยนัก หลังพ่ายเวียดนามไปแบบสูสี 1-2 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นใจ แต่ฟอร์มการเล่นของลาวในวันนี้ถือว่าน่าประทับใจ และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจน เกมในครึ่งแรก เวียดนามเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่า และออกนำได้ก่อน แต่ลาวไม่ถอดใจ ไล่เพรสสู้ และตอบกลับด้วยจังหวะสวนกลับหลายครั้ง ก่อนที่ความพยายามจะมาประสบความสำเร็จยิงตีเสมอได้ 1-1 แบบยอดเยี่ยม จุดนี้ทำให้เกมกลับมาสูสีทันที อย่างไรก็ตาม เวียดนามยังคงแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย และมาได้ประตูชัยจากจังหวะต่อบอลเร็วที่แนวรับลาวหยุดไม่อยู่ ทำให้ต้องพ่ายมาอย่างน่าเสียดาย 1-2 แม้ผลการแข่งขันจะออกมาเช่นนี้ แต่รูปเกมโดยรวมของลาวได้รับคำชมไม่น้อย สตาฟโค้ชของลาวยังคงย้ำว่า ทีมยังมีโอกาสในเกมต่อไป และให้กำลังใจนักเตะว่า ฟอร์มการเล่นในวันนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของทีมชุดนี้ ขณะที่แฟนบอลลาวยังคงส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจแม้ผลจะไม่เป็นใจ โดยเกมถัดไป ลาวจะต้องพบกับมาเลเซีย ซึ่งถือเป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างยิ่งต่อเส้นทางลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศ แม้เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ แต่ผลงานในวันนี้ทำให้เห็นว่าลาว U22 ชุดซีเกม 2025 พร้อมสร้างความท้าทายบนเวทีอาเซียน และยังคงมีโอกาสลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ หากรักษาฟอร์มที่ดีและแก้จุดบกพร่องจากนัดแรกได้ทันเวลา